สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็ปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะครับเดินดีมาต่อเนื่องครับผมสำหรับแนวทางเลขของพ่อชนินเด้อครับพี่น้องครับก็ติดไว้ครับผม ครับเลขล่างชุดเต็มกับเขาครับพี่น้องเนาะเขา00ครับเลขบนกับเขา40ครับผมพ่อชนิน ครับถือว่า ช่วงนี้พี่น้องที่ต้อง เบิ่งให้ดีครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นของเพิ่นเลขชุดเต็มรางหรือว่าเลขประกบคู่ครับ โดยเฉพาะชุดร่องครับพี่น้องเนาะว่าหันกับเขา36ครับล่าสุดก็มา40ครับผม40กับเขา ครับ แล้วก็มีพี่น้องที่หลายท่านครับผม เพิ่นก็รอคอย เลขเด่นครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อไพบูลย์หรือว่าพ่อชนินครับผมเมื่อคืนนี้มีแม่ FC เพิ่นโทรมาหาได้ครับผมเพิ่นว่า สังเกตเลขพ่อชนินกับพ่อไพบูลย์ให้ดีครับผม เลขเด่นของเพิ่น จะประกบคู่กันได้ครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็จังค่อยมาเบิ่ง เป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมเลขพ่อไพบูลย์กับเลขพ่อชนินครับเด่นเดินดีกับเก่ามาเชียร์ก็ มานำกันดีให้กันเด้อครับผมครับโดยรวมแล้วครับพี่น้องเนาะเข้ากันดีมากกว่าที่จะแยกกันไปครับผมนานๆก็จะมีอยู่ครับพี่น้องแยกกันไปครับ เอาคลิปนี้เป็นแนวทางเลขของพ่อชนินเด้อครับพี่น้องหัวบังหันก็เข้าตัวรอง 40 ครับผม แล้วก็ ในส่วน เลข เลขล่างครับผมเลขล่างไม่ต้องกลับเข้า 00 ครับ อาจจะเป็น สำนักเดียวกับว่าใดครับพี่น้องเนาะที่ประกบ 00 ให้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ โอ้ น่าจะเป็นสำนักเดียวครับผมที่ ประกบ00ให้
<laughs> ครับผมก็บอกแล้วว่าสูตรนี้มันกำลังเดินดีนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ จังหวะได้สูตรใหม่มา ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ
ครับพ่อ
นี่มันเท่ากับเข้ามากี่งวดแล้วครับนี่ผมก็จำไม่ได้ครับ
ก็เดินดีมาเรื่อยๆนะพ่อน่าจะ4ได้แล้วมั้งมันจะมี เหมือนจะเว้นไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าต่ออีก
ครับใช่ใช่ครับใช่
36ก็เข้าแต่40แล้วก็เลขล่างก็ตั้งแต่พ่อให้ลงมาก็น่าจะเดินมายาวๆเลย
ครับ ครับก็ไม่รู้ว่า
ครับผม
FC จะได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
นั่นนะครับผม
ครับเพราะว่าผมก็บอกว่า ทุกอย่างนะมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่า
ครับ
สูตรมันผมก็บอกว่าสูตรมันค่อนข้างที่จะเดินดีนะครับ
ครับผม
ครับแล้วที่เนี่ยไอ้เลข3ตัวนะครับ คือตั้งแต่งวด36นะครับที่ว่า636นะครับ
ครับ
เลขล่างผมมันเข้า96ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับที่เนี่ยผมก็มานั่งพิจารณาดูว่า จะเอาหลักร้อยนะ มาจับไอ้เลข12ชุดนะครับ
อืม ครับผม
ครับแล้วงวดที่แล้วเนี่ยผมก็เอาหลักร้อยมาจับเลข12ชุดแล้วผมตัดด้วยแต้มนะครับ
ครับ
ครับจังหวะผมก็ได้นะครับ ไอ้
โอ้
040นะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันจังหวะของมันนะครับ
ครับ
ครับผมก็ได้ล่าง00แล้วก็ได้3ตัวแล้วก็ได้บนนะครับ
โอ้ <laughs> สุดยอดเลยพ่อครับ
ครับแต่ว่าผมเล่นไม่เยอะนะครับ
ครับ
ผมเล่นไม่เยอะหรอกเพราะว่า มัน เลขผมก็รู้ๆอยู่ว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเยอะน่ะยังไงมันก็ ดีกว่าเลขน้อยนะครับ
ครับผม
ครับมันก็เหมือนกับการไปหาปลานะครับก้าวมาเชียร์
ครับ
ระหว่างแหกับสวิงนะครับทำไมคนจะต้องเลือกเอาแห
ครับ <laughs> ใช่ใช่
ครับเพราะว่าพื้นที่มันกว้างกว่าใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับตัวเลขก็เหมือนกันครับถ้าตัวเลขมันเยอะเนี่ยมันโอกาสมันก็ต้องสูงกว่าไอ้เลข 2-3 ชุดนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่า มันจะไปแบบว่า ถูกเป็นหมื่นเป็นแสนนะมันก็ไม่มีหรอกครับแต่ว่ามันก็พอได้ค่าปลาทูนะครับ
ใช่ใช่พอได้อยู่ได้กินอยู่นะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ขอให้มันเข้า
ครับ
<laughs> ครับอย่างสมมติว่าเราได้งวดละ200 300เนี่ยถ้า10งวดมันก็ 2-3 พันแล้วนะครับก้าวมาเชียร์
ครับใช่ครับพ่อ
ครับ ไอ้ส่วนผมนะผมจะคิดแบบนี้แหละครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า FC คิดยังไงนะครับ
ครับ งวดนี้พ่อจะให้
ครับ
ลงสามตัวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้3ตัวเนี่ยผมก็เอาหลักร้อยมาใส่12ชุดนะครับ
เห็น ครับผม
ครับแล้วผมก็ตัดด้วยแต้มนะครับ มันก็จะมีชุดเต็มอยู่แล้วก็ตัดด้วยแต้มมามันก็จะเหลืออยู่40กว่าชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับประมาณนั้นนะครับ คือเพราะว่าช่วงเนี่ยที่แรกผมว่าจะ ผมว่าจะ นำเลขไอ้3ตัวที่ทำแบบเก่านะครับไอ้ที่3ตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับผม
ถ้ามันไม่เบิ้ลไม่หามมันถึงจะถูกนะครับ แต่ที่เนี่ยมาช่วงระยะหลังนี่มันทั้งหามทั้งเบิ้ลนะมันบ่อยนะครับ
ใช่ใช่ครับพ่อ
ครับตอนนี้ก็มีวิธีเดียวก็คือเอาหลักร้อยมาใส่นะครับ
นี่ครับมีเลขสามตัวให้ด้วยเด้อครับพี่น้องเอาลองไป เจาหน้าเบิงครับ
ครับงวดนี้ก็5กับ6นะครับ
5กับ6
ครับ จับเลยนะครับ
ครับพ่อ
เอาตัวเด่นก่อนนะครับ5850
5850
5464
5464
6769ครับ
6769
ครับ ทีนี้ตัวกัน5759
5759
5161
5161
6068ครับ
6068
ครับใช่ครับ
ครับพ่อ
ครับทีนี้ก็ แต้มสองตัวนะครับ
แต้ม
890
890
135ครับ
135
ครับแต้มสามตัว568
ครับผม 568
023ครับ
023
ครับใช่ครับ
ครับ
ส่วนเลขล่างนะครับผมก็ใช้แต้มจับนะครับ
ครับผม
เพราะว่าแต้มมันหลุดจาก ไอ ตัวนี้มันก็ไปเข้าที่แต้มล่างมาสองงวดแล้วครับ
ครับ
ครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้แต้มที่ว่าผมขีดเส้นไว้ให้นะครับเลขล่างนะครับ
อ๋อครับผม
ครับนั่นคือแต้มตัดนะครับ
ที่ขีดเส้นแดงนี่ก็คือ ตัวเน้นแล้วใช่ไหมครับผมเอาแต้มตัดเอา
ครับใช่ครับ ถ้ามันหลุดจากชุดนี้นะมันถ้ามันมาล่างมันก็คือเข้าแต้มล่างมันจะ ผมสังเกตดูมันจะมาแบบเนี้ยครับ
ครับ
ครับเพราะว่า งวดที่แล้วมันก็เข้าแต้มศูนย์นะครับ
เข้าแต้มศูนย์ครับผม
ครับ ข้างล่างมัน00นะครับ
ครับพ่อ
ครับ
นี่นะครับผมเดี๋ยวจะลง ชุดเต็ม ทั้งล่างแล้วก็3ตัวเด้อครับพี่น้องครับ เสียดายงวดที่แล้วถ้า5มาก็จะ เต็มเต็มนะพ่อเนาะถ้า4มาก่อน
ครับ
ครับ50ก็จัดไว้เยอะอยู่ <laughs> 640 นี่โอ้เสียดาย
โอ้ครับผมชอบมากนะไอ้50น่ะ
ใช่พ่อ
ครับ พอเน้นตัวนี้มันก็ไปตัวนั้นพอเน้นตัวนั้นมันก็มาตัวนี้เน้น
ครับ
<laughs> ไม่ค่อยถูกหรอกครับ
ครับ
ครับแค่สองตัวให้เลือกยังเลือกไม่ถูกเลยนะครับ
ครับผม
ครับแต่ยังไงก็
เสียดาย
ขอให้ FC อย่าลังเลนะครับเพราะว่า
ครับ
มันกำลังเดินดีนะครับ
ใช่ครับพ่อ
ครับ นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับไม่ต้องไป เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันมีเล่นตลอดนะครับ
ครับ ใช่มันมีทั้ง3 วันครับ
ครับ ครับแต่ยังไง ผมคิดว่า ถ้าตามผมอ่ะผมคิดว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนหรอกครับ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะได้น้อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
ครับผม
แต่ก็ดีกว่าเสียนะครับ
ใช่ครับพ่อ
<laughs> ครับ
เอาแหดีกว่าสวิงครับผม
ใช่ครับ
เอาก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อชนินก็ติดไว้เด้อครับผมครับ9 ตุลาคมครับพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้เด่น5 กับ 6ครับพี่น้อง5 กับ 6 2ตัวเน้นก็จะมี58 50 54 64 67แล้วก็69ครับผม ครับตัวร่องก็จะมี57 59 51 61 60 68ครับ ในส่วนเลขแต้มเด้อครับพี่น้องเลขแต้มก็จะมี8 9 0 1 3 5แต้ม2ตัว แต้ม3ตัวก็จะมี5 6 8 0 2 3ครับ ส่วนเลข3ตัวตรงโต๊ดแล้วก็เลข2ตัวล่างตรงๆครับผมจะลงควบคู่ให้พี่น้องซี่เบิ้งไปน้ำกันครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่9 ตุลาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ